ไม่มีค่ะก็มาแบบแสดงความยินดีเฉยๆค่ะ
อืม
ค่ะ
มัน มันจะ
น้องลาลาเบล
ค่ะใช่
น้องงองแงไหมครับ
น้อยนะน่ารักน่ารักมาก็สวัสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราเคยเจอน้องมาก่อนหน้านี้ป่ะ
เคยเจอค่ะ
เป็นยังไงบ้างเขาได้คุยกันไหมน้องเป็นยังไง
ก็ หนูเจอไม่บ่อยค่ะแต่เจอน้องเขาก็น่ารักกับหนูนะอืมใช่
อื ม
พอ
ใช่ไปหมดเลยเพื่อนแบบ ตั้งแต่สมัยประถมมัธยมก็มาหมดเลยก็รู้สึกเหมือนรวมญาติหน่อยๆค่ะดีค่ะ
อืม
วันนั้นเป็นวันครอบครัวไหมครับเพราะว่าเจอหน้าพร้อมตากันหมดเลย
ก็ครอบครัวเพราะมีพ่อแม่แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็เจอค่ะเจอก็แบบอันนี้นี่พี่แอมมี่นะคะอะไรเงี้ยเขาก็สวัสดี
เขาได้มีโอกาสเจอครอบครัวเราบ่อยไหม
ไม่ค่ะนี่ครั้งแรกค่ะใช่ค่ะ
นี่ครั้งแรก อืม
คือ มันมีอะไรให้ตื่นเต้นอ่ะมันแบบ
เขาเก่งๆไหมครับเพราะว่าครั้งแรกเนาะเจอหน้าพ่อแม่เรา
คือ คือหนูเป็นเพื่อนกันอ่ะมันแบบไม่มีอะไรอ่ะเออนั่นแหละเออ
แต่พอแอมมี่เขาลงรูปที่เป็นรูปสามคนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนมีคนเข้าไปแซวเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เราได้เห็นบ้างไหมคะ
ก็เห็นรูปค่ะแต่ไม่เห็นแซวนะคะ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่าค่ะ
ความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คือหนูยืนยันว่าหนูแบบเป็นพี่น้องกันแบบชัดเจนมากค่ะใช่
อืมแต่เขาคนมองจากภาพว่ามันเป็น เหมือนเป็นแฟนกัน
ค่ะ ก็ อ่ะแล้วแต่ค่ะคือหนูยืนยันขนาดนี้แล้วหนูก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วเพราะทุกสัมภาษณ์หนูก็พูดอย่างนี้มาตลอดแล้วอะเออ
เหมือนมันมีรูปหลุดเราไปกินข้าวกับพี่เขาที่เยาวราชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีไหมครับมีไปกินไหม
เหรอ
ไปกินข้าวก่อนไหม
มีทีหนึ่งค่ะใช่อืม
อันนี้คือไปในฐานะเพื่อน
แต่มัน
ทำไมถึงชงกันขนาดนี้
พี่ไม่เคยทราบ
อ่ะทุกคนไม่
ก็เห็นแบบว่าเราสนิทกับลูกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยคิดว่าเออน่าจะสถานะมันน่าจะเลื่อนขั้นไปเป็นแฟนแล้วอะไรอย่างงี้
อื ม
ไม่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 ให้หนูแบบว่าได้เจอคนบ้างเถอะ
เจอกันบ่อยอะไรอย่างงี้ไม่มีแบบ
ไม่ไม่ค่ะไม่เจอกันบ่อยค่ะ
แต่เขาโอเคใช่ไหมครับถ้าเกิดเราจะจับมีหนุ่มๆคนอื่นมาจีบอะไรอย่างงี้
เขาจะเกี่ยวอะไรนี่ไปแบบเป็นเรื่องส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยอ่าใช่
แล้วหนุ่มๆเขาจะเข้าใจเข้าไปยังไงเออ
เข้าใจผิดไหมว่าเออพี่แอมมี่เนี่ยแหละเป็นตัว
ก็ผิดกันไปเยอะแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
มีคนเข้ามาถามไหมว่าสถานะคือคนหนุ่มๆที่เข้ามาแบบมีเข้ามาถามไหมว่าเอ้ยสถานะ
แบบเหมือนมาชอบเราแล้วแบบเอ้ยยังไง
คือพูดง่ายๆคือตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะเพราะว่า
อืม
อาจจะเพราะ
เพราะว่า
อืมอย่างนี้เราก็ต้องประกาศฝากไป
ค่ะ
เออประกาศไป
ว่ากับพี่แอมมี่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรจริงๆค่ะใช่
ไม่ใช่เป็นแฟนกัน
ไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆค่ะ
โอเคเข้าใจผิดนะคะ
ใครอยาก
ก็ คือมันเพื่อนอาจจะรู้แต่ว่าคนนอกก็จะไม่รู้มากกว่าค่ะ
เออแสดงว่าคนเข้าใจผิดค่อนข้างเยอะ
ค่ะอืม
อืมแสดงว่าตอนนี้เราโสดเราไม่ได้คบกับพี่แอมมี่แน่นอน
ค่ะ
ใครจะเข้ามาก็ได้ใช่ไหม
มานานแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ใครจะเข้ามา
ก็ ไม่รู้ว่าหนูค่อนข้างแบบ ขี้เกียจนิดๆอะเออตอนเนี้ยแบบอ๋อค่ะก็หนูรู้สึกว่าตอนนี้เพิ่งเรียนจบด้วยแล้วก็กำลังทำงานก็เลยเออ
อืมอ่ะพี่ถามแบบชาวบ้านเขาจีบเราไหมอ่ะ ก่อนหน้านี้เขาจีบเราไหม
คือตอนแรกอะไม่แต่มันก็คงมี moment หนึ่งที่เราแบบว่าเอ้ยหรือ
ตอนไหนจีบ
<laughs> คือมันก็คงมี moment หนึ่งว่าแบบเอ้ยหรือเราจะลองคุยกันแต่ก็แบบ อย่าเลยดีกว่าเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
อ๋อแสดงว่าเคยลองแล้ว
คือใช่ก็คงคิดนิดนึงแหละว่าแบบเอ้ยเพราะว่าทุกคนก็ดูแบบชงขนาดนี้เราก็เลยแบบ
เออเออ
เอ้ยลองดูไหมแล้วก็เอ้ยอย่าเลยแล้วสุดท้ายเราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
แสดงว่ากระแสข่าวมันค่อนข้างมีผลต่อเราในการตัดสินใจว่าเอ้ย
แรงชง
เออ
คือมันเหมือนแบบว่า ไม่หนูว่าไม่มีผลค่ะ
ไม่หนูถามพี่เขายังว่ามีผลไหม
<laughs> หนูไม่ได้ถามเขา
อ่ะแล้วถ้าเขาจะจีบจริงเราอยากให้เขาจีบไหมหรือว่าเอ้ยอย่าเป็นพี่น้องกันดีกว่า
โอ๊ยแบบ อย่าเลยเป็นพี่น้องอะไรดีแล้วใช่มันความสัมพันธ์มันยืนยาวกว่าค่ะ
แต่เราคุยกับพี่เขาคนเดียวไหมครับหรือว่าคุยกับหนุ่มๆคนอื่นด้วยอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้ามีคนมาจีบหนูก็คุยนะแต่ตอนนี้มันไม่มีคนมาจีบหนูไง
แต่ตอนนี้ ก็คุยกับพี่เขาคนเดียวอยู่
ก็คือหนูเป็นพี่น้องกันหนูไม่ถือว่าเป็นคนคุยกันนะคะใช่
อืม อันนี้คือตกลงกับพี่เขาไหมครับว่าเราเป็นพี่น้องกันหรือว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกัน
เคยคุยจริงจังว่าแบบเนี่ยนี่คือแบบเคลียร์เลยนะว่าแบบเป็นพี่น้องกัน
แล้วพี่เขาโอเค
โอเคโอเค
ตัวเรากดดันไหมคะแบบเหมือนแต่หลายๆคนก็คิด
ใช่
แบบเออเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
ว่าเอ้ยเรา
กดดันจนหายกดดันแล้วมั้งคะ
พอคนจับตามองเยอะๆมันมีผลกระทบกับการตัดสินใจของเราไหมว่าเอ้ยเราควรเป็นพี่น้องกันแหละดีแล้วอะไรเงี้ย
หยุดดีกว่าเป็นพี่น้องกัน
หรือเรามาเป็นแฟนกันดีกว่า
ไม่ <laughs> มีผลไหมหนูว่าไม่มีผลค่ะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็
ก็ชงเลย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของใครของมันถ้าเกิดว่าใครคนนึงจะคบกับใครหนูว่า มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนแล้วมันไม่มีทางที่ว่า ใครจะฉลาดเรื่องความรักหรอกค่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าหนุ่มๆเขาติดภาพเรากับพี่แอมมี่ไปเราอยากจะบอกอะไรกับหนุ่มๆที่จะเข้ามาปีใหม่เนี้ย
ใช่ หนู
มีไหมเนี่ย
<laughs> พี่ใหม่ หนูไม่รู้ว่าหนูไม่มีอะไรต้องบอกอะค่ะใช่หนูเป็นอย่างเงี้ย ค่ะ
พร้อมไหมอ่ะพร้อมเปิดใจไหมอ่ะเรา
ก็ถ้ามาก็พร้อมเปิดใจอะค่ะใช่แต่ว่า
สเปคต้องเป็นยังไงวี
ต้องคอดนตรีเหมือนกันไหมอะไรยังไงอะ
เอ อจะต้องตินไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ
จะต้องเป็นยังไงต้องเป็นยังไงหนุ่มๆที่เข้ามา request ได้
น่าจะ เป็นคนดีก็โอเคอะค่ะ
อืม
ใช่แต่สุดท้ายคนมันจะชอบมันก็ชอบเองว่ามันแบบ
อ๋อ